คนคนหนึ่งในปี สองพันสามสิบห้า จะมีความสามารถมีความฉลาดเทียบเท่ากับทุกคนรวมกันในปี สองพันยี่สิบห้า ปัจจุบันนี้ระบบ เอ ไอ ที่เริ่มเข้าใกล้แนวคิด เอ จี ไอ กำลังปรากฏขึ้นให้เห็น เอ จี ไอ คืออะไร มันหมายถึงระบบที่สามารถจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ได้ในระดับเดียวกันกับมนุษย์ คือ เอ จี ไอ จะกลายเป็นอีกบทหนึ่งของมนุษยชาติ ไม่แตกต่างจากไฟฟ้า ทรานซิสเตอร์ คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต แม้ว่าความก้าวหน้าของมนุษย์อาจจะดูเหมือนเกิดขึ้นเป็นช่วงๆ แต่ในระยะยาวครับ การพัฒนาเทคโนโลยีได้นำความมั่งคั่งและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาสู่แทบทุกด้านของชีวิต เอ จี ไอ อาจจะเป็นเพียงเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งที่ช่วยเสริมความก้าวหน้าของมนุษย์ แต่ในอีกแง่หนึ่งนี่ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ทำให้เราต้องพูดว่า this time is different ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป แซม อัลแมนเชื่อว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจที่อยู่ข้างหน้าจะน่าทึ่งอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะเราสามารถจินตนาการถึงโลกที่สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดได้ นั่นคือสมมติฐานของเขา